พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ200 ล้านในครั้งเดียวนี่นะ เสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้พี่เขยกำลังยกมือขึ้นคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง ตามคาด ตาม หนุ่มน้อยกับการพนันน่าสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือความใจร้อน ถ้าควบคุมจิตใจของตัวเองให้ดีไม่ได้ ก็ไปไม่ได้ไกลหรอก ยังไม่ทันเห็นไพ่แต่กลับลงเดิมพันก้อนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นเทพพนันหรือไง200 ล้านนี้คิดซะว่าเป็นค่าเล่าเรียนนะ ตาเนี้ยชนะแน่ชิบหาย คุณชายหลีตระกูลใหญ่กิจการโตแพ้แค่เนี้ยคงไม่ถือสาหรอกใช่ไหม พูดจบหรือยัง ถ้าพูดจบแล้วก็มาแหกตาดู เฮ้ย แกดูแล้วเหรอเป็นไปไม่ได้แกดูตอนไหน คิดว่าฉันไม่ดูไพ่ที่คว่ำไว้จริงๆเหรอ ตั้งแต่เริ่มตาแรกฉันจัดไพ่ก้อนเล็กเสมอ ลองเดาดูสิว่าทำเพื่ออะไร ใช่แล้วเพราะดูไพ่ตอนที่คุณไม่ทันสังเกตไง คุณนี่นะทักษะไม่แย่หรอกแต่มั่นใจเกินไปคงไม่ได้คิดว่าเล่นกันแค่ไม่กี่ตานี้ก็จะรู้เทคนิคของผมได้จริงๆหรอกใช่ไหม จุดบกพร่องที่ผมเคยเผยออกมาเป็นจุดบกพร่องจริงๆหรอการขยับเล็กๆที่ฉันเคยชินเป็นความเคยชินหรือเปล่า ไม่คิดเลยเหรอว่าฉันจงใจแสดงให้คุณดูนะ ฉันสร้างสถานการณ์นี้ไว้ตั้งแต่แรกบนโต๊ะเดิมพันนี้คุณต่างหากที่เป็นเหยื่อ เท่าแก่เซินเงินที่เอามาเล่นรอบเนี้ยยืมมาหมดเลยสินะลำบากแล้วล่ะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เท่าแก่เซินผม กลับไปค่อยคุย หยุดใครสั่งให้ไป เท่าแก่หลีเงินก็ได้แล้วยังจะไม่ให้กลับอีกเหรอสกุลหลีของคุณน่ะต้อนรับแขกแบบนี้ ทำไมไม่ให้พวกเขาไปล่ะ เดี๋ยวนายก็รู้มีมีดไหมยืมหน่อย ใช้เป็นไหม คิดว่าไง ตาที่15ก่อนที่จะเปิดไพ่ตอนคุณขอให้สับสำรับคุณฉวยโอกาสขโมยเอโพดำไปซ่อนในกระเป๋าเสื้อคิดว่าฉันไม่เห็นจริงเหรอที่ไม่เปิดโปงก็เพราะแค่อยากรอให้คุณหมดตัวก่อนเท่านั้นแหละ ฮะแกกล้าเล่นสกปรกในถิ่นของฉันเหรอ เท่าแก่เสินช่วยอธิบายหน่อย เข้าใจผิดแล้ว ไม่เคารพกฎรู้ไหมว่าจุดจบเป็นยังไง ตัดมือ อ้อมือฉัน เท่าแก่เสินคุณล่ะว่าไง ไม่เกี่ยวกับฉันนะฉันไม่ได้สั่งให้เขาเล่นสกปรกเป็นความคิดของเขาคนเดียว ฉันไปก่อนล่ะที่เหลือนายจัดการเอง อย่าให้ที่นี่กลายเป็นที่ก่อเหตุล่ะ ความรู้สึกของการตัดมือคนสะใจไหมไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไม่ได้ตัดมือตัวเองสักน้อยจะรู้สึกอะไรล่ะ ตัดมือคนไปทั้งคนนิ่งได้ขนาดนี้แถมยังบอกว่าไม่รู้สึกอะไรคนคนนี้คงไม่ได้เคยฆ่าคนมาก่อนแล้วใช่ไหม คิดไม่ถึงว่าพ่อค้าขายข้อมูลอย่างนายจะเล่นพนันเก่งขนาดนี้ คนเราเรียนรู้เยอะๆไว้ไม่เสียหายนี่จริงสิอย่าลืมส่งคำขอบคุณมาที่บัญชีผมด้วยล่ะ ในหัวของนายมีแต่เรื่องเงินหรือไง <laughs> อะไรเหรอ มีรถคันหนึ่งขับตามพวกเรามาตลอดเลย นายครับรถตามหลังรายงานมาว่ามีรถคันหนึ่งติดตามเราอยู่จริงๆ สลัดให้พ้น ติงลุยหลงไอ้โรคจิตนั่นเป็นบ้าอะไรส่งคนมาสะกดรอยตามกันอยู่ได้ ไม่คนที่ตามมาไม่ใช่คนของติงลุยหลง และเป้าหมายของพวกมันก็ไม่ใช่หลี่ลั่วปิง หลี่ลั่วปิงไม่ต้องกลัวนะ มีผมอยู่ทั้งคน ฉวยโอกาสแสดงให้ดูเลยเหรอ แต่ก็แสดงได้ไม่เร็วจริงๆแม้แต่ฉันก็ยังเกือบเชื่อ นายคงหิวแล้วล่ะสิ เห็นแก่วันนี้นายทำผลงานใหญ่ฉันจะพาไปกินอะไรดีๆหน่อย คนที่เนี่ยมีคนรู้จักคุณเยอะอยู่นะไม่กลัวพวกเขาจะเห็นผมหรอ ก็อยากให้คนรู้จักนายมากขึ้นนี่แหละ เท่าแก่หรีบังเอิญจัง มาทานข้าวที่นี่เหมือนกันเหรอครับประธานกรรมการหลงเฉินอินโนเวชั่นกรุ๊ปหานเตอร์หรี ใช่ค่ะพอดีแฟนฉันบอกว่าอยากทานอาหารกวางตุ้งก็เลยพาเขามา อูเฉิน นี่คือคุณหานจากหลงเฉิน Innovation Group ยินดีที่ได้พบครับคุณอูจงอ่านผ่าเผยจังดูเหมาะสมกับเท่าแก่หรีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับผมก็ว่าอย่างนั้น <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนการเดทของสองคน ลูกค้าผมมาพอดีคงต้องขอตัวก่อน หานเต้าหลีเป็นคนดีใช้ได้นะเขาชอบผูกมิตรแถมเป็นเลขาธิการหอการค้าของตงให้ด้วย ไม่ต้องแนะนำหรอกผมรู้จักเขาดีกว่าคุณอีก จ้าจ้าจ้าพ่อคนเก่งพ่อคนขายข้อมูล แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะเป็นมิตรกับคุณ แน่นอนศัตรูของฉันก็มีเยอะโดยเฉพาะพวกผู้หญิง แต่การเลือกทำให้ฉันมีศัตรูมันเป็นเรื่องที่โง่เง่ามากเลยไม่ใช่เรื่องไงฮะ จริงครับจริง ว้าวคุณหนูหรีไม่ใช่เหรอนั่นบังเอิญจังเลยนะ ว่าแต่คุณหนูหรีเลี้ยงแมงดาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันคะ หลิวฉายชิวชื่อเดิมหลิวลี่จวนอายุ32คนสกุลหลีเมืองตงไห้อำเภอเอ้อมาม7 ปีก่อนแต่งงานกับหลูกวางเหนียนประธานตงไห้จูรี่กรุ๊ปมีลูกชายด้วยกัน1คน ด้วยการช่วยเหลือของหลูกวางเหนียนเธอได้ก่อตั้งบริษัทหยุนชิวแฟชั่นจำกัด ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการค้าของหลินลั่วปิง ปีนี้คุณหนูหลีอายุ27แล้วพ่อหนุ่มหน้าอ่อนคนนี้ดูเหมือนเพิ่งจะ20ต้นๆเองชอบกินหญ้าอ่อนสินะคะ คุณหนูหลิวเห็นแก่หน้าเท่าแก่หรูฉันถือซะว่าที่คุณพูดเป็นเรื่องตลกหวังว่าคุณจะหยุดแค่นี้นะคะ อุ๊ยตายทำก็ทำไปแล้วแต่ดันกลัวคนนินทาเหรอคะ ฉันบอกให้หุบปากไง ใจเย็น ให้เป็นหน้าที่ผมเอง มองอะไรไม่ทราบ ไม่มีอะไรก็แค่รู้สึกว่าใบหน้านี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อ๋อนึกออกแล้ว เมื่อก่อนคุณเคยทำงานไนท์คลับหรือเปล่าครับ?